ขอเจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนพุทธบริษัททุกทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับอาตมาภาพพระจงรักกิตติสาโร เจ้าสำนักสงฆ์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์เช่นเคย อันนี้ก็เข้าพรรษามานะ เข้ามาแล้วได้วันหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ต้องมา ทำคลิปธรรมะ เพื่อเสริมความรู้เสริมสติปัญญาสาธุชน ญาติโยมพุทธบริษัททุกๆท่านนะ ก็ต่อมาอาศัยตรง พระลานตรงหน้าหลวงปู่ฤาษี ทองคำนี่แหละ เพื่อเป็นการดูวิวดู บริเวณธรรมชาติบริเวณแถวๆนี้นะ วันนี้จะนำธรรมะในเรื่องของ พระพรหมนะที่ไปเกิดในชั้นอนาคามี นะที่ลงมาโลกมนุษย์นะ <coughs> ลงมาโลกมนุษย์ลงมาทำอะไรลงมาทำไม นะอะไรประมาณนี้นะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง พระพาหิยะนะ พระพาหิยะที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกให้เป็น เอตทัคคะในเรื่องของเป็นผู้บรรลุไวนะ ไวจนไม่ได้บวชนะพระพาหิยะ ทารุจริยานะชื่อเต็ม แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับพระพรหมที่ บรรลุเป็นพระอนาคามีมาใน ยุคของพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะนะ แล้วก็ อยู่ในชั้นพรหมก็อยู่ยืนยาวนานมาจนถึง พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือชื่อว่าพระ สมณโคดม พุทธเจ้าของเรานะองค์ปัจจุบัน ทีนี้มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะเราก็ มา เรียนรู้มาศึกษากันพอเป็นแนวทางนะพอเป็นแนวความรู้ก็แล้วกันนะ ซึ่งพาหิยะเนี่ยก็ ลงเรือลงเรือพาณิชย์นะ เรือก็แตกเรือแตกก็ ผู้ที่ลงเรือมาด้วยก็เสียชีวิตไป เหลือแต่ พระพาหิยะนี่แหละพาหิยะนี่ก็ ลอยน้ำเข้ามาถึงฝั่งน้ำพัดเข้ามาถึงฝั่ง พอเข้ามาถึงฝั่งก็เสื้อผ้ามันก็ขาดหมดไม่มีไม่เหลือนะ ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็เป็นคนเปลือย ก็เดินโซซัดโซเซเพราะว่าตกทะเลมานาน ทุกคนเห็นก็ ทำความเคารพนะทุกคนก็ยกมือไหว้ แล้วก็แตะนะแตะที่ ตัวท่านแล้วก็มาใส่ที่เศียรตัวเอง ก็คือคิดว่า คิดว่าพระพาหิยะนี่เป็นนักบวชที่เป็นชีเปลือยอะไรประมาณนี้นะ พระพาหิยะก็เห็นอย่างนั้นเห็นคนเคารพนับถือก็ สรรเสริญก็เลยไม่ได้นุ่งผ้านะก็ ใช้เปียกไม้ นะมาปิดบังไว้นะ ทุกคนเห็นแล้วก็เกิดศรัทธา ก็เลยสรรเสริญสรรเสริญว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้สิ้นแล้วซึ่งกิเลสอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ นะพระพาหิยะก็ได้รับความสรรเสริญเยินยอจากชาวบ้านทั้งหลายก็ รู้สึกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้ว เพราะว่าคนทั้งหลายก็ยกยกให้ ให้พระพาหิยะเป็นพระอรหันต์นะ แต่ที่จริงพระพาหิยะนี้ก็ เกิดเรือแตกนะเสื้อผ้าไม่มีอะไรประมาณนี้ก็ ก็เลยถือเอาว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ไปเลยนะ ทุกคนมากราบมาไหว้ก็มาสรรเสริญเยินยอว่าท่านเป็นผู้สิ้นแล้วซึ่งกิเลสเป็นพระอรหันต์ จนพระพาหิยะเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์นะก็เข้าใจใน ที่ชาวบ้านเขา สรรเสริญแล้วเราก็เข้าใจไปเองอีก ต่อมาเพื่อนที่ <coughs> เพื่อนที่ บรรลุอนาคามีนะ ในชาติที่พระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะนะนะในชาตินั้นเกิดอยู่ชั้นพรหม เห็นแล้วก็เห็นเพื่อนเข้าใจผิดนะหลงผิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์อะไรประมาณนี้ นะก็เลยลงมาจากฟ้านะลงมาจากเมืองพรหม ลงมาก็มาบอกกับพระพายะโอ้ท่านไม่ใช่พระอรหันต์หรอกอะไรประมาณนี้นะ ก็คือมาเตือนนะเตือนเพื่อน เพื่อนในชาติก่อนนะเพื่อน ในชาตินั้นก็เคยปฏิบัติธรรมร่วมกันนะ ในสมัยนั้น ที่เป็นเพื่อนร่วมกันเจ็ดองค์นะ ที่ไปปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่บนภูเขานะ แต่ว่าแต่ว่า ผู้ที่บรรลุอนาคามีก็ไปเกิดอยู่ชั้นพรหมนี่แหละก็ลงมาเตือน มาเตือนเพื่อน ในชาตินี้ ก็มาบอกว่าท่านไม่ใช่พระอรหันต์โน่นพระอรหันต์อยู่โน่นอยู่เมืองสาวัตถีโน่นนะ นะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดแล้วพระพุทธเจ้ามีแล้วพระธรรมมีแล้วพระสงฆ์มีแล้ว ท่านไม่ใช่พระอรหันต์นะ พอได้ฟังอย่างนั้นก็ ด้วยความบุญบารมีเก่าบารมีเดิมนะเพื่อนชี้แนะก็ มีความอยากจะเป็นพระอรหันต์อยากไปกราบ อยากไปนมัสการพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยากจะเห็นอะไรประมาณนี้นะ เพื่อนก็แนะนำ <coughs> พอแนะนำแล้วพาหิยะนี่ก็ด้วยความ ภาคเพียรบากบั่นนะก็ เดินทั้งวันทั้งคืนทั้งวิ่งทั้งเดินนะด้วยความอยากจะ เห็นพระพุทธเจ้า <coughs> ก็วิ่งไปจนถึงตอนเช้านะตอนที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะออกบิณฑบาตนะ ไปนั่นแหละก็ได้ไปเจอกับพระพุทธเจ้านะ กำลังบิณฑบาตอยู่ก็ไปขอฟังธรรม พระพุทธเจ้าก็ไม่อยากจะแสดงเพราะว่ามันเป็นเวลาบิณฑบาต แต่ก็ด้วยความที่พระพาหิยะนี่ก็อยากจะ ฟังธรรม ก็อ้อนวอนถึงสามครั้งนะ ก็ได้ตรัสเป็นเหตุเป็นผลให้กับพระพุทธเจ้าฟังว่าถ้าหาก ชีวิตของเรามันไม่แน่นอน ถ้าหากจะ รอให้พระองค์บิณฑบาตเสร็จว่าถ้าหากว่าชีวิต ของข้าพเจ้ามันไม่แน่นอนเผื่อว่า เป็นอะไรไปตายไปอะไรไปมันก็ไม่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ เห็นการอ้อนวอนแบบนั้นก็เทศให้ฟังว่าร่างกายของเราเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะอะไรประมาณนี้เทศไปก็ ก็เกิดบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นพระอรหันต์เป็นฆราวาสมันจะอยู่ไม่ได้ต้องตายนะ ถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยต้องต้องได้บวช ทีนี้พระเจ้าก็ตรวจดูแล้วว่าพระพาหิยะนี่ไม่เคยไม่เคยถวายผ้าไตรเลย ไม่เคยถวายผ้าไตรไม่เคยถวายบาตรนะนะ ก็เลยไม่สามารถที่จะบวชด้วย โดยพระองค์เองได้นะพระองค์ก็เลยให้ไปหาผ้าหาบาตร เพราะว่าชาติก่อนไม่เคยถวายผ้าไตรไม่เคยถวายบาตรมาก่อน ก็เลยบวชด้วยฤทธิ์ไม่ได้นะ พระพายะก็ออกไปหาผ้าไปก็ไปเจองัวชนตายนะ นั้นก็ เราก็จะเห็นว่าพระอนาคามีนี่ที่อยู่ชั้นพรหมนี่ก็ลงมา ก็ลงมาเมืองมนุษย์อยู่แต่ว่าก็มาช่วยเพื่อนนะเพื่อนที่อยู่ในชาติก่อนนะนะ เพื่อนหลงผิดไปอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งนะก็เป็นสหายกันกับพระพรหมท่านนี้แหละ พระพรหมที่ท่านบรรลุอนาคามีก็คือชื่อว่ากุมารกัสสปะเถระนะ กุมารกัสสปะเถระนี่ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ หลายปี มาเรียนสมถกรรมฐานในสำนักพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้าไปป่าไปปฏิบัติธรรม ทำยังไงก็ไม่บรรลุนะก็ด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนกันในชาติก่อน นะก็เลย ลงมานำคำถามสิบห้าข้อนะลงมา ลงมาเพื่อที่จะ ให้กับ กุมารกัสสปะนี้ไป เหมือนกับว่าไปถามพระพุทธเจ้านั่นแหละในสิบห้าข้อ ก็คือถามแล้วเพื่อ เผื่อว่าได้ฟัง พระพุทธเจ้าแล้วก็จะบรรลุนะ บรรลุเป็นพระอรหันต์นะนั่นแหละก็คือ พระพรหมที่ท่านบรรลุอนาคามีแล้วท่านก็ลงมาเกิดไม่ได้นะ ท่านก็จะเป็นพระพรหมอยู่นั่นแหละแล้วก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ใน ในชั้นพรหมนั่นแหละนะ อะไรประมาณนี้นะ ท่านก็ ลงมาด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนกันในชาติที่ สมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะเนาะนะที่ไปปฏิบัติธรรมร่วมกันนะ ก็ได้ให้คำถามมาสิบห้าข้อเพื่อว่าพระพุทธเจ้าจะได้อธิบายแล้วก็ กุมารกัสสปะเถระนี่ก็จะได้บรรลุนะเป็น พระอรหันต์อะไรประมาณนี้นะ ก็เลย ก็เลยให้คำถามไป โอ้ลมแรง ในคำถามสิบห้าข้อมีหนึ่งจอมปลวกนะ สองก็คือกลางคืนเป็นควันสามกลางวันเป็นไฟ ข้อที่สี่ก็คือพราหมณ์ข้อที่ห้าก็คือสุเมธะ ข้อที่หกก็คือจอบนะข้อที่เจ็ดก็คือเครื่องขุด ข้อที่แปดก็คือลูกสลัด แล้วก็ข้อที่เก้าอึ่งอ่างข้อที่สิบทางสองแพร่ง ข้อที่สิบเอ็ดนั้นก็คือ เครื่องกรองน้ำธรรมกองนะ ข้อที่สิบสองก็คือเต่าข้อที่สิบสามก็คือเขียง ข้อที่สิบสี่ก็คือเนื้อข้อที่สิบห้าก็คือนาค มีสิบห้าข้อก็นำไปถามองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระองค์ก็ได้อธิบายให้กับกุมารกัสสปะนั้นฟังนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพอได้อธิบายจบแล้วก็ กุมารกัสสปะเถระนั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะจากการที่พระพุทธเจ้านั้นได้ อธิบายเรื่องคำถามสิบห้าข้อที่ พระพรหมนะที่ลงมาจากชั้นพรหมนะที่เป็นสหายกัน ที่ได้บรรลุเป็นอนาคามีนะอยู่ชั้นพรหมลงมาให้ คำถามแก่กุมารกัสสปะเถระนะ <coughs> เห็นไหมเพื่อนเพื่อนที่ไปเกิดอยู่ในชั้นพรหมนะ ลงมาช่วยถึงสององค์นะองค์หนึ่งก็คือพระพาหิยะ องค์ที่สองก็คือนี่แหละ พระกุมารกัสสปะเถระนี่แหละ <coughs> ว่าไอ อ๋อตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยจะดี ไอออกเอ็กนะ แล้วก็อธิบายประมาณนี้นะเพราะว่าก็ ไม่สบายเท่าไหร่ไอ พระเจ้าท่านก็อธิบายในเรื่องของ <coughs> คำถามสิบห้าคำถามนั้นไป พระ กุมารกัสสปะเถระก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีนะ ก็ด้วยที่ว่า พระพรหมนะท่านลงมาช่วยเหลือถ้าไม่มาช่วยเหลือก็คงจะไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ส่วนพระพรหมนั้นท่านก็บรรลุเป็นพระอนาคามีก็ไปเกิดอยู่ชั้นชั้นพรหมนั่นแหละ ก็มาเกิดในเมืองมนุษย์ไม่ได้เกิดได้เฉพาะชั้นพรหม แล้วก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชั้นพรหมนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลงมาเกิดใน ในโลกมนุษย์นะแต่ว่าก็สามารถช่วยเพื่อนได้เพราะว่า เคยเป็นเพื่อนกันมานะเคยปฏิบัติ ได้ฌานได้อะไรมาได้ปฏิบัติ ได้ฌานได้ อนาคามีมาในชาติก่อนโน้นนะก็ไปเกิดเป็นเป็นเป็นพรหม ซึ่งในคำถามสิบห้าข้อนี้นะ <coughs> พระพุทธเจ้าก็อธิบาย ข้อสิบห้าเนี่ยน่าสนใจนะข้อสิบห้าก็คือนาค นาคพระพุทธเจ้า ท่านอธิบายว่านาคคือหมายถึงผู้บรรลุอรหันต์ นาคคือผู้สิ้นกิเลสแล้วนะ พอกุมารกัสสปะเถระฟังข้อถึงข้อสิบห้าจบก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะ นาคคนั้นนาคน่าจะแปลว่าผู้ลอยบาปนาคแปลว่าผู้สิ้นบาปอะไรประมาณนี้นะคำว่านาค ไม่ใช่พญานาคนะนาค คำว่าพญานี้มันมันเป็นภาษาไทยที่เอามาต่อเติมกับคำว่านาค คำว่านาคนี้มันเป็นภาษา สมัยพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนาคนาคะน่าจะแปลว่าผู้สะอาด หรือว่าแปลว่าผู้ลอยบาปนะ อีกข้อหนึ่งคำว่าพราหมณ์พราหมณ์แปลว่า ผู้รู้วิธีนะ หมายถึงพระพุทธเจ้าเองนั่นแหละผู้รู้วิธีกำจัดบาป หรือว่าผู้รู้วิธีลอยบาปนะ บาปที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้กับ กุมารกัสสปะฟังนั้นบาปมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดอย่างนะ ก็คือราคะโทสะโมหะมานะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลพจน์ปามาสนะ ศิล ศิลพัตตปามาสนั้นก็เป็น เหมือนกับว่าอยู่ในชั้นโสดาบันนั่นแหละแต่ว่า พระพุทธองค์ท่านตรัสว่านั่นคือบาป แล้วก็พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนพราหมณ์ผู้รู้วิธีนะ พราหมณ์หมายถึงว่าผู้ผู้รู้วิธีผู้รู้จักทำพิธีในการที่จะล้างบาปอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ข้อที่สิบห้านาคนาคน่าจะแปลว่าผู้ลอยบาป เพราะว่าพระพุทธเจ้า ตอบ กุมารกัสสปะว่านาคหมายถึงผู้สิ้นอาสวะ ผู้บรรลุแล้วผู้เป็นพระอรหันต์นะนะ ก็คือพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ก็น่าจะหมายถึง นาคน่าจะแปลว่าผู้ลอยบาปผู้สิ้นบาป อะไรประมาณนี้นะนี่ก็เป็น สิ่งที่ สิ่งที่พระอนาคามีนะที่เป็นพรหม มาช่วยสหายในในพระพุทธเจ้าชื่อว่าสมณโคดมนะ แต่ว่า พรหมท่านนี้เนี่ยท่านบรรลุอนาคามีในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะนะ เพราะนั้นแล้วอายุตั้งแต่สมัยนั้นมาจนถึงสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าสมณโคดมก็นานถือว่านานมากนะ เพราะว่ายังเป็นพรหมอยู่เลยแล้วก็มาพระพุทธเจ้าจน เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว นั่นก็หมายความว่าพระอนาคามีก็ต้องรู้จักธรรมะในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะอยู่อยู่บ้าง จึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ <coughs> ถึงแม้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรอย่างนี้ก็ แม้แต่พระพุทธเจ้าฟังแม้แต่พระพุทธเจ้าเทศอยู่อ่าพวกพวกพรหมทั้งหลายก็ไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ก็ต้องใช้เวลาในการอะไรอยู่ในชั้นของตัวเอง ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชั้นของตัวเองนั่นแหละ เพราะนั้นแล้วพระอนาคามีนั้นก็นั่นแหละก็คือมาเกิดในโลกนี้ไม่ได้ ก็อยู่ในชั้นพรหมนั่นแหละแล้วก็จะบรรลุอรหันต์ในชั้นพรหมนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ในเรื่องราวในพระสูตรในธรรมบทนี้ก็มีอยู่ มีให้เห็นว่าพรหมนะที่บรรลุอนาคามีในชาตินั้นก็ มาโปรดสหายนะอยู่ในชาติที่พระพุทธเจ้าชื่อว่าสมณโคดมไม่บรรลุอรหันต์สักที แล้วก็พระพาหิยะก็หลงตัวเองว่าตัวเองพระอรหันต์อะไรอย่างเงี้ย นะก็มาตักเตือนตักเตือนเพื่อนนะเพื่อนก็มาหาพระพุทธเจ้าก็ได้ฟังธรรมแล้วก็นั่นแหละก็ได้เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยถวายผ้าไตรไม่เคยถวายบาตรใครเลย ในแต่ละชาติที่ผ่านมานะ ก็เลยก็เลยไม่มีผ้าบวชก็เลยโดน นางยักษินีนะแปลงเป็นงัวมาก็มาชนตายไป นะก็ได้เข้าสู่พระนิพพานไปนะพระพาหิยะ แล้วก็กุมารกัสสปะเถระนี้ก็ ปฏิบัติยังไงก็ไม่สามารถบรรลุได้นะ พระพรหมที่อยู่ชั้นพรหมนี้ที่บรรลุอนาคามีก็มาช่วยอีก ก็มามาตั้งคำถามสิบห้าข้อนี้ นะกุมารกัสสปะก็เอาไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็อธิบาย พออธิบายเสร็จแล้วก็บรรลุพระอรหันต์นั่นแหละนะเพราะนั้นแล้วเราก็ ถือว่าเป็นแนวศึกษาก็แล้วกันนะแนวความรู้แนวศึกษา ในเรื่องของพระอนาคามีนะ อันนั้นพระอนาคามีก็คือผู้ที่ ปราศจากบ้านเรือนก็คือเกิดไม่เกิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่เกิด อาจจะไปเกิดในที่ไหนก็เกิดไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีบ้านมีเรือนให้อยู่อาศัย โลกคำว่าโลกนี้ก็เป็นเรือนเหมือนกันนะ ไม่ใช่คำคำว่าเรือนหมายถึงบ้านอย่างเดียวนะหมายถึงโลกด้วยหมายถึงจักรวาลด้วยนะ นะเพราะนั้นแล้วก็อยู่ในพรหมโลกนั้นก็ ก็จะเป็นดินแดนที่สะอาด อ่าก็คงจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอันนั้นก็เป็นเรื่องของพระอนาคามี วันนี้ก็ยกเอาเรื่องของพระอนาคามีใน อีกรูปแบบหนึ่งมาให้เราศึกษานะ เพราะว่าท่านก็มีสหายของท่านนะ แล้วก็ท่านก็บรรลุเป็นอนาคามีในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะด้วย นะเราจะเห็นว่าเออพระพุทธเจ้าองค์นั้นพระพรหมท่านก็ ก็เคยเกิดในยุคพระกัสสปะ แล้วก็ยังมาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้าชื่อว่าสมณโคดมด้วย นะถ้าไม่ถ้าไม่บรรลุนะก็น่าจะไปถึงพระพุทธเจ้าชื่อว่าศรีอริยเมตไตรด้วย นะอยู่ในชั้นพรหมนะนะ อ่าไปจนถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะยังเป็นพระราชาอยู่นะ นะเพราะว่ายังมีมีสหาย อีกคนหนึ่งเป็นพระราชานะสหายของชั้นพรหมนี่นะ นอกนั้นก็เป็นพระหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น พระอะไรล่ะ ยังเป็นเพื่อนเพื่อนสหายของในการ เป็นเพื่อนของท่านนะนะ มีอยู่เจ็ดท่านนะตอนสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่า ชื่อว่ากัสสปะนะมีเจ็ดท่าน อีกท่านหนึ่งก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ อีกองค์หนึ่งก็บรรลุเป็นอนาคามีองค์องค์ที่ไปเกิดในเมืองพรหมนี่แหละเป็นอนาคามี อีกห้าคนก็ ไม่ได้บรรลุอะไรเลยนะ อีกห้าคนนะนะ ไม่ได้สำเร็จธรรมะอะไรเลยก็เลยมาเกิดในยุคพระพุทธเจ้าชื่อว่าโคดมนี่แหละโคตมะนี่นะ นะก็คือ กุมารกัสสปะเถระแล้วก็พระ พาหิยะนี่แหละ พระพาหิยะแล้วก็พระ อะไรล่ะ มีอีกสององค์นะ อีกคนหนึ่งก็เป็นพระราชานะที่เป็น อะไรล่ะพระเจ้า ปุกกุ สาตินะ อะไรนะปุกกุสาตินะที่เป็น สหายที่ ที่ยังเป็นฆราวาสก็คือเป็นพระเจ้าปุกกุสาตินี่นะ ก็น่าจะไปในยุคของพระพุทธเจ้าชื่อว่า เสียเมตไตรน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคิดว่านะ แล้วก็พระทัพพระ มัลลบุตรนี้ก็เป็น พระอรหันต์นะพระ นี้ก็เป็นเพื่อนในชาติสมัยนั้นนะสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่า ชื่อว่ากัสสปะนะนะ คนสุดท้ายก็คือ พระ สัพพพิยะนะ พระทัพพิยะ ก็เป็นสหายที่ในชาตินั้นที่ไม่ได้บรรลุธรรมะอะไรเลยนะ ดังนั้นแล้วก็นั่นแหละก็ ก็ในชาตินี้พระพรหมนะก็ลงมา นั่นแหละก็ลงมาช่วยอยู่นะพระพรหมที่เกิดในอนาคามีนะ ที่เป็นพระพรหมนะก็มาช่วยให้ เพื่อนนะได้บรรลุนะ เป็นพระอรหันต์ วันนี้ก็สมควรเจเวลานะเพราะว่า พูดเรื่องอนาคามีแต่ก็เลยไปหลายเรื่องเลยนะ ก็เป็นความรู้เสริมก็แล้วกันนะ เพราะนั้นวันนี้ก็สมควรเจเวลานะเราก็พิจารณาเรื่องอนาคามีกัน ว่าเป็นอย่างไรยังไงต่อไปนะก็ขอเจริญพร